น้องแฟนต้ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ
อ๋อ หนูกำลังลองทำ CPR กับตุ๊กแกค่ะ เหมือนคลิปที่พี่สองคนเขาทำ CPR กับจิ้งจกอะค่ะ แต่ว่าหนูทำกับตุ๊กแกยางนะคะ หนูไม่กล้าทำกับตุ๊กแกตัวเป็นๆหรอกค่ะ
แหมแต่ถ้าทำแล้วตุ๊กแกยางมันฟื้นขึ้นมาแบบนี้ก็ตัวใครตัวมันเลยนะแฟนต้า
หนูสงสัยอะค่ะว่าการทำ CPR แบบเนี้ย มันจะทำให้คนเราที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
CPR ก็คือการฟื้นคืนชีพให้ผู้ที่หัวใจหยุดเต้นหรือผู้ที่หยุดหายใจให้กลับมาหายใจและให้เลือดและออกซิเจนเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมและยังป้องกันให้เนื้อเยื่อเนี่ยที่จะได้รับอันตรายจากการขาดออกซิเจนอย่างถาวรได้อีกด้วยนะซึ่งหลักการของทำ CPR เนี่ยเราจะต้องวางมือข้างที่ไม่ถนัดวางบริเวณกึ่งกลางหน้าอกบริเวณราวนมและจากนั้นน่ะตามด้วยมือข้างที่ถนัดผสานกันหลักการที่สำคัญก็คือตัวจะต้องตรงตั้งฉากกับผู้ที่หมดสติแล้วจากนั้นกดด้วยความลึกประมาณ2นิ้วและแรง 100-120 ครั้งต่อนาที
สุดยอดจริงๆเลยค่ะ แปลว่าอย่างนี้เราก็ควรมีการอบรมการทำ CPR อย่างจริงจังใช่ไหมคะ
หลักการพื้นฐานเลยนะครับเวลาหัวใจหยุดเต้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะครับน้องๆก็คือเราจะต้องเอาเลือดไปเลี้ยงสมองของเราใช่ไหมครับเพราะสมองของเรากับหัวใจของเราเนี่ยสำคัญที่สุดอันดับแรกนะครับเราจะต้องประเมินก่อนนะครับว่าเขารู้ตัวหรือเปล่านะครับถ้าเขาไม่รู้ตัวหรือไม่หายใจ หรือหายใจเฮือกขึ้นมาดูหน้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับดูเขาแย่ไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเข้าไปกดหน้าอกก่อนอันดับแรกครับแล้วเราก็เปิดทางเดินหายใจแล้วเราก็ช่วยหายใจ มันจะมีคำย่อง่ายๆครับคำว่า C A B C ก็คือกดหน้าอก A ก็คือเปิดทางเดินหายใจและ B ก็คือช่วยหายใจนะครับคราวนี้การกดหน้าอกเนี่ย เวลากดก็ต้องบีบให้หัวใจผลักเลือดออกไปและคลายตัวให้เลือดกลับเข้ามาเพราะงั้นเราจะต้องกด ลงสุดแล้วก็คลายตัวนะฮะมีการกดแล้วก็คลายตัวเวลาเราเห็นเด็กไม่รู้ตัวไม่หายใจหรือหายใจเฮือกนะครับให้ลองตีนะครับที่ไหล่หรือว่าดีดส้นเท้านะครับ
แล้วก็ดูว่าเด็กขยับตัวไหม ถ้าเด็กไม่ขยับตัวนะครับ เราต้องตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ หรือว่าเรากดโทรศัพท์นะครับ1669นะครับ แล้วก็เปิด speakerphone เอาไว้ข้างตัวนะครับ
เสร็จแล้วเราเข้าไปกดหน้าอกนะครับโดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับวางบริเวณกึ่งกลางใต้ราวนมนะครับแล้วก็กดลึกครับประมาณ4เซนนะครับ อัตราประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาทีนะครับกดไป30 ครั้งครับ
พอกดครบ 30 ครั้งแล้วนะครับ เป่าปากครับ 2 ครั้งนะครับ แล้วเราก็กดต่อนะครับ เป็น 30 ครั้งต่อ 2 ครั้งนะครับ
ครับอีกวิธีหนึ่งนะครับของการกดหน้าอกนะครับก็โดยใช้นิ้วโป้งนะครับ2นิ้วนะครับบริเวณใต้ราวนมกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ ครับกรณีเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับเราอาจจะใช้มือเดียวนะครับในการกดหน้าอกของเด็กนะครับ
ก็กดบริเวณกึ่งกลางของหน้าอกนะครับ ใต้บริเวณราวนมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็แขนตึงนะครับ กดประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาทีนะครับ อัตราการกดก็คือ 30 ครั้ง แล้วก็ช่วยหายใจ 2 ครั้งนะครับ
กรณีที่เราจะดูว่าถ้าเด็กตัวโตขึ้นมาหน่อยนะครับว่าเอ๊ะเราจะช่วยแบบผู้ใหญ่หรือเด็กดีเนี่ยให้ดูถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเห็นขนรักแร้นะครับถ้าผู้หญิงเห็นหน้าอกถ้าเห็นนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่เราก็ช่วยแบบผู้ใหญ่นะครับแต่ถ้ายังไม่เห็นเราก็ช่วยแบบเด็กนะครับแต่ในกรณีที่เด็กโตอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้2มือนะครับเพื่อกดหน้าอกให้ลึกได้ตามที่เราต้องการ
ก็บริเวณตรงกลางหน้าอกเหมือนเดิมนะครับบริเวณใต้ราวนมนะครับแล้วก็แขนตึงนะครับกางขานะครับแล้วก็กดไปครับ
ลึกประมาณ 5-6 เซนครับ เรทก็คือประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาทีนะครับ อัตราการช่วยก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือ 30 ต่อ 2 นะครับก็คือกด 30 ครั้งแล้วก็ช่วยหายใจ 2 ครั้งนะครับ
โห ไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ยในการทำ CPR หนูคิดว่าเราควรมีการฝึกอบรมนะคะ
ใช่แล้วล่ะที่สำคัญนะจะต้องมีสติผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยจะต้องมีสติที่ดีมากๆไม่ว่าเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยจะมีวิธีการ CPR ที่แตกต่างกันซึ่งคนที่อบรมมาเนี่ยเขาก็จะรู้ถึงวิธีการพยาบาลที่ถูกต้องจ้ะ
ช่วยเหลือกู้ชีพในเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องมาดูสาเหตุก่อนนะครับสาเหตุของผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคหัวใจเพราะงั้นน้องๆจะเห็นว่าเราจะต้องใช้เครื่องช็อคไฟฟ้าถ้าเคยเห็นในภาพยนตร์นะฮะเราจะมีการใช้เครื่องช็อคไฟฟ้าแต่สำหรับเด็กเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการหายใจที่ผิดปกติเพราะงั้นการช่วยของเด็กเราอาจจะเน้นเรื่องของการกดหน้าอกกับการช่วยหายใจเป็นหลัก นะครับคราวนี้เวลาเราช่วยเนี่ยข้อแตกต่างกันนิดนึงก็คือว่าหน้าอกของเด็กเนี่ยความหนามันจะไม่เท่ากับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกดเนี่ยความลึกก็จะต่างกัน หน้าที่ของการช่วยชีวิตเนี่ย หมอว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับเพราะว่าในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจะไม่ได้มีหมอกับพยาบาลอยู่ทุกที่เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนสามารถทำการกู้ชีพขั้นพื้นฐานเป็นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับเพราะระยะเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะนาทีทองเนี่ยคือ4นาทีแรกเนี่ยถ้าเราปั๊มเอาเลือดไปเลี้ยงสมองได้เนี่ยผลมันจะดีมากเลยครับเราก็จึงอยากให้ในโรงเรียนเนี่ยมีการฝึก CPR กันทุกคนครับ
โห เวลาที่เราทำ CPR นี่น่าจะต้องใช้แรงเยอะนะคะ เพราะหนูไปเห็นมา ตอนที่เขากดลงไปอ่ะ หน้าอกเขายุบไปเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะเพราะว่าหลักการของมันเนี่ยจะต้องกดให้หน้าอกเนี่ยกระดูกหน้าอกเนี่ย แนบไปกับกระดูกสันหลังเพราะว่าหัวใจที่อยู่ระหว่างกลางกระดูกทั้งสองอันเนี่ยจะถูกบีบและทำให้เลือดเนี่ยออกมาเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็เหมือนกับการบีบตัวของหัวใจ เอ๊ว่าแต่น้องแฟนต้าไม่ทำ CPR แล้วเหรอจ๊ะฝึกมือไว้สิ
หนูคิดว่าเราไปฝึกอบรมการทำ CPR ดีกว่าค่ะ
พี่เห็นด้วยเราไปฝึกอย่างจริงจังกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ ไปกันเลยไหม
ไปกันจ้ะ